อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็นะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพามาดูก้านหน่อยนะครับ ตอนนี้อ่าก้านที่ว่าสั่งผลิตนี่มาแล้วนะครับนี่นะครับ อันนี้ส่งต้นแบบมาให้สองตัวนะครับ ให้มาดูก่อนนะครับว่าได้ไหมนะครับ เดี๋ยวให้ดูความหนานะครับ อันนี้คือก้านที่เราทำมาแล้วนะครับ อันนี้ของของแท้ของใหม่นี่นะครับนี่ นี่นะครับก้านแท้เลยนะครับ ยันม่า ก็ สาเหตุนะครับ ที่ทำไมต้องทำออกมานะครับ นี่ ให้ดูตรงช่วงนี้นะครับนี่ ช่วงช่วงช่วง ช่วงบูทเนี่ยนะครับ มันบางนะครับนี่สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ นี่ของใหม่แท้นะครับนี่ อ่ะแล้วก็มาดูตัวที่ปรับปรุงออกมานะครับ ดูนะครับนี่ดูความหนาอ่ะให้เทียบกันดูนะครับ นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ช่วงนี้มันจะหนากว่านะครับ แล้วก็ช่วงสัน ตัวนี้นี่นะครับ อ่ะดูเอานะครับนี่ ดูนะครับ นี่ คือ สาเหตุนะครับที่พังกันบ่อยๆนะครับนี่อันนี้ของ เอ็น อาร์ นะครับ นี่นะครับ ก็ให้บริษัทนี่ทาโร่เป็นคนทำให้นะครับ นี่ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่พังกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นก้านนะครับ ยันม่านะครับ คือจุดที่ เปราะที่สุดในเครื่องนะครับ ก็เนี่ยเนี่ยมันจะขาดช่วงนี้นะครับนี่ ก้านนะครับ ที่เจอในส่วนใหญ่จะขาดที่เดียวกันหมดนะครับ ถ้าไม่ขาดนี่ก็น็อตนี่นะครับน็อตก้านขาดจะน้อยนะครับน็อตก้านจะขาดนะครับ ถ้ามันไม่ยืดจริงๆนะครับ แล้วก็ อ่ามีจุดหนึ่งก็คือไอ้ ไอ้ไอ้ตับเป็ดที่ว่าถ่วงตูดข้อนะครับ มันก็จะเป็นน็อตเหมือนกันตรงนั้นนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวนั้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขาดแต่ก็ยังน้อยนะครับ เนี่ยก้านเนี่ยบ่อยที่สุดนะครับเราทำรถมานี่ จุดสังเกตนี่คือที่พังนี่คือก้านแน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับ ดูความหนาของหัวนะครับ นี่ก่อนนี้ยังไม่ได้เปิดราคามานะครับ ก็เดี๋ยวต้องโทรถามพี่เทพดูก่อนนะครับว่าจะปล่อยราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ นี่เป็นของแท้ก็ ดูแล้วก็น่าจะไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองมือเนี่ยวัดให้ดูนะครับ ความหนานะครับ อ่ะนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับ คือที่เน้นเลยนะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับนี่ เนี่ยนะครับ ให้หนานะครับเนี่ยดูนะครับ ดูนี้นะครับ นี่เขาหนาเลยนะครับ เนี่ย แต่ตรงนี้ ของแท้มันบางนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองวัดดูก่อนนะครับ ของแท้ ก็จะอยู่ราวๆประมาณเท่าไหร่ วัดรวมบูทเลยนะนะครับ ห้ามิล ประมาณห้ามิลนะครับ จะดูของใหม่นะครับ อยู่ประมาณเท่าไหร่ หกมิล หกมิลนะครับก็คือหนาก็เดิมมาประมาณมิลนึงนะครับ มิลนึงนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับอ่า แต่มองในสายตานี่คือโอ้โหหนาก็กันเยอะเยอะเลยให้เห็นเลยนะครับนี่ ดูนะครับ นี่นะครับขวามือแท้ซ้ายมือ เอ็น แอล อาร์ นะครับ อ่านะครับแล้วก็ ความหนา ความหนาก้านนะครับตัวนี้ อยู่ประมาณ สิบหกมิลนะครับ สิบหกมิลนะครับนี่แล้วก็มาดูตัวนี้ สิบเก้ามิลนี่นะครับสิบเก้ามิลนะครับ ก็ถือว่ามองโดยรวมนะครับก็ งานก็โอเคนะครับ เนี่ยนะครับ งานก็โอเคเดี๋ยวดูน็อตหน่อยนะครับ ก็สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือน็อตด้วยนะครับ อ่านี่น็อต เอ็น อาร์ นะครับเอาไปฝั่งนี้ นะครับ ก็ได้ลองดูน็อตแท้ ดูที่ว่าเกลียวมันเท่ากันไหม เกลียวน่าจะคนละเกลียวกันนะครับเนี่ย เออเกลียวไม่ได้นะครับ เหมือนของแท้นี่ มันจะละเอียดกว่านะครับเกลียวนะครับ เนี่ยนะครับ น็อตขาวนี่คือน็อตแท้นะครับ อ่าน็อตดำนี่คือน็อตคู่กับก้านมาแต่รู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่กว่าด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองวัดดูดิ เอ่อตัวนี้สิบมิล ตัวนี้เก้ามิล นะครับอ่าใหญ่กว่าด้วยนะครับน็อตก้านนะครับ อ่าน็อตก้านตัวนี้อย่างที่บอกนะครับสิบมิล เก้ามิลไม่ถึงเก้าดีด้วยนะครับเนี่ย ของแท้นะครับ ก็ ดูทรงแล้วนะครับก็ ผมว่าน่าจะโอเคนะครับเพราะว่ามันมันหนากว่าเห็นเลยนะครับแล้วก็ใหญ่ใหญ่ด้วยนะครับ อ่า ก็เนื้องานก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ อันนี้อันนี้เขาจะหล่อมาเนียนกว่าของแท้นะครับแต่ไอตัวนี้มัน อ่าอาจอาจจะหล่อมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ว่า คุณภาพก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ อยู่ในช่วงเอาเอาไปทดลองนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะพลาดนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ถือว่างานเขาก็โอเคนะครับเนี่ยภายนอกภายในนะครับ ความหนาตามสเปคที่ต้องการเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะโอเคถ้าใครสนใจก็ สั่งได้นะครับก้านตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเหลือเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอ่าสิบหกแรงนะครับตอนนี้กำลัง กำลังส่งส่งไปทำอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็เห็นมีเพื่อนๆทักมาอยู่บอกว่าถ้าเกิดว่าของมาแล้วนะครับให้ทำคลิปลงเลยนะครับ เขาก็อยากจะได้นะครับเพราะว่าก้านแท้มันอันตรายนะมันเสี่ยงพังมาเยอะแล้วนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ อันนี้ตีเป็นแบรนด์ เอ็น แอล อาร์ เลยนะครับแต่ว่าบริษัททาโร่เป็นคนทำให้นะครับนี่นะครับ อันนี้ทำส่งไปทำที่ที่ที่จีนเลยนะครับนี่ อ่า อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้ก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ